บลูพงศ์ทิวัตถ์แจ้งข่าวติดโควิดหลังใกล้ชิดผู้ติดเชื้อรักษาตัวที่บ้านขอโทษผู้ที่เกี่ยวข้อง สถานการณ์ผู้ติดเชื้อโควิด -19 ยังคงมียอดผู้ติดเชื้อรายใหม่พุ่งสูงอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกับคนในวงการบันเทิงนะคะล่าสุดนักแสดงหนุ่มบลูพงศ์ทิวัตถ์ตั้งวันเจริญที่หลายคนจำกันได้จากบทลูกชายของเรนูเบลล่ารานีในละครกรงกรรมค่ะได้ออกมาโพสต์แจ้งข่าวว่าตนเองติดโควิดหลังใกล้ชิดผู้ติดเชื้อโดยหนุ่มบลูได้โพสต์ภาพข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวนะคะว่าเนื่องจากคนใกล้ชิดผมได้รับเชื้อโควิด -19 ผมจึงได้เข้ารับการตรวจหาเชื้อด้วยวิธี RT-PCR ผลตรวจออกมาพบว่าพบเชื้อนะครับซึ่งตอนนี้มีเพียงอาการเจ็บคอเล็กน้อยแพทย์จึงได้ให้ทำการรักษาแบบ Home Isolation เพื่อประเมินอาการต่อไปครับผมต้องขอโทษผู้ที่เกี่ยวข้องหรือว่าพบเจอทุกคนด้วยนะครับพร้อมข้อความว่าขอให้ทุกคนปลอดภัยครับงานนี้ก็มีเพื่อนๆในวงการและแฟนๆเข้ามาร่วมแสดงความห่วงใยและอวยพรให้หนุ่มบลูหายป่วยเร็วๆเป็นจำนวนมากค่ะ